สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเฮียฮงอีกแล้วนะครับ ISUZU ซอแสงมงคลอยุธยาครับ วันนี้เฮียฮงจะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนหลอดไฟด้วยตัวเองง่ายๆนะครับ เปลี่ยนไม่ยากเลย อันนี้เป็นรถรุ่น FYH 360 รุ่นนี้ไม่ค่อยเห็นครับ อันนี้คือพี่ใหญ่ที่สุดเลยนะฮะ FYH นี่คือใหญ่สุดนะครับ เดี๋ยวเฮียฮงแนะนำให้ดูนะครับ ช่างครับเชิญครับ ตรวจสอบไฟเลี้ยวหน่อยครับ นี่ครับไฟเลี้ยวเราจะอยู่บริเวณนี้นะครับ เดี๋ยวดูซิคันนี้ติดไหมฮะ เห็นลูกค้าเข้ามาแจ้งอาการไฟเลี้ยวไม่ติด ไม่กระพริบ ไม่ติดครับช่าง ช่างต่อเลยครับ นี่ครับวิธีการถอดง่ายๆครับทำด้วยตัวเองได้เลยไม่ยากนะครับ จะมีปลั๊กอยู่นะครับ ก็ดึงปลั๊กออก แล้วก็บิดไปทางขวามือหลอดจะออกมาแล้วครับ เห็นไหมฮะอีฮงบอกแล้ว อันนี้ทำได้ตัวเองง่ายๆไม่ยากนะฮะ เป็นเทคนิคที่อีฮงแนะนำนะครับช่างหยิบออกมาเลยครับ โทษครับนะครับ นี่เป็นหลอดที่ชำรุดนะครับ รถบรรทุกของเรามีข้อดีอย่างหนึ่งคือเราใช้หลอดไฟมาตรฐานที่ไม่ใช่หลอด LED เป็นหลอดปกติ หลอดไส้ทั่วไป จะมีราคาไม่แพงครับ หลอดหนึ่งนี่ของใหม่ครับ 60 บาทเองนี่ครับ เทียบให้ดู ไม่จำเป็นจะต้องไปเปลี่ยนเป็นหลอดแพงๆนะครับ มาซื้อหลอดที่ศูนย์หลอดไส้ 60 บาทนะครับ แล้วข้อควรระวังของเราคือต้องเป็น 24 โวลต์นะครับนะฮะสำคัญเลยต้องเป็น 24 โวลต์ จะไม่เอาหลอด 12 โวลต์มาใส่นะครับ หลอด 12 โวลต์มาใส่จะทำให้ไฟไหม้นะครับช่างใช่ไหมครับ จะทำให้หลอดขาดนะครับ อันนี้คือหลอดไส้ 24 โวลต์ช่างใส่ครับเดี๋ยวช่างดูบอกขั้นตอนหน่อยนะฮะ
เขี้ยวเขี้ยวจะเป็นเขี้ยวเยื้องครับเขี้ยวไม่ได้เขี้ยวตรงข้ามครับ
ใส่เขี้ยวเข้าไปนะครับแล้วก็บิดโอเคนะครับ ง่ายๆครับ อันนี้เฮียฮงแนะนำได้เลย ลูกค้าสามารถเปลี่ยนด้วยตัวเองได้เลยนะครับเรียบร้อย มันต้องบิดให้ได้เข้าล็อกด้วยนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ อย่างที่เฮียฮงบอกครับง่ายๆ ติดแล้วนะครับ ข้อควรระวังนะครับ ไม่มีอะไรเลย ควรเลือกซื้อหลอดที่เป็น 24 โวลต์เท่านั้น รถบรรทุกของเราใช้ระบบไฟ 24 โวลต์นะครับ แต่ถ้าเป็นรถเล็กหรือมอเตอร์ไซค์จะเป็น 12 โวลต์ 6 โวลต์นะครับ เราจะเอามาใช้กันไม่ได้ ถ้าใช้ปุ๊บมันจะเกิดปัญหาไฟไหม้นะครับ วันนี้ก็เป็นการแนะนำง่ายๆ ในการเปลี่ยนหลอดไฟเลี้ยวของรถรุ่น FYH 360 นะครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับ ยังไงฝากติดตามคลิปเฮียฮงด้วยนะครับ หรือมีคอมเมนต์ให้เฮียฮงถ่ายรุ่นไหน ให้คอมเมนต์มาได้เลยใต้คลิปนะครับ วันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ